อ๋อนี่มีให้ ที่วัดอะไรนะโนน อะไรนะ
วัดโนนศรัทธาชุม
ที่เพชรบูรณ์นะครับนี่ ตรงนี้เป็นที่ ในเสี่ยงโชคด้วยครับก็มี หลักร้อยมีแยกเป็นหลักเลยเนาะ หลักสิบแล้วก็หลัก
ไม่จะจับไว้นะ
หน่วยนี่คุณแม่จะลองนะครับ นั่งลงลุกนั่งลงก่อน เสี่ยงโชค นะครับ หลักหน่วย เลขอะไรครับ ได้ สี่ นะครับหลักหน่วยได้สี่ ต่อไปหลักสิบครับ
ลอง
หลักสิบ หลักสิบได้แปด
48
ครับหลักต่อไปครับหลักร้อยครับ เสียงไทยเสียงโชคนะครับโอ้ เซเว่น7ครับ
487
7ใช่ไหม ครับ อ๋อ
ไม่ได้เลยคุณปู
487
ขอให้ได้โชคได้ลาภเนาะลาภลอย ได้กลับมาทำบุญอีกเนาะ นะครับรอบๆนี้ตรงนี้น่าเป็นวิหารนะครับยังกำลังอยู่ในช่วงก่อสร้าง นะครับด้านบนนั่นก็ เป็น พระพุทธเจ้าน้อยองค์ใหญ่ นะครับ นี่เป็นอ๋อนี่ชื่อ พระพุทธเจ้าน้อยหรือพระ สิทธัตถะ สักยมุนีศรีเพชรบูรณ์ครับ อ๋อ ครับ
พ่อ นี่ของแม่
นี่ของแม่หลวงได้เมื่อกี้ครับ
นะ ช่วยใส่ชุดมันด้วยค่ะ
โอเค ครับสาธุ